นี่คือ บริเวณบ้านของน้องชายพี่ฝนนะคะของคุณอุดมนะคะที่ เขา ทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ให้กับ ครอบครัวดินน้ำลมฝนนะคะ บ้านกล้วยตากนะคะธรรมชาตินะคะ บ้านอุดมพักกระโทกเก้าสิบสี่หมู่สิบ นู่นเจ้าของเขานะคะ สินค้าเราเปิดตัวแล้วนะคะ สวัสดีคุณอุดม <laughs> วันนี้เป็นไงล็อตที่เท่าไหร่แล้วกล้วยเรา นี่
สองวันส่งสองวันส่ง
สองวันส่งบอกว่าสองวันส่งนี่หน้าที่ของเขานะคะ <laughs> สองวันส่ง โอ้ อันนี้หนึ่งหาหนึ่งกล้วยเราไม่พอใช่ไหมเนี่ย อืมอันนี้นะคะให้ดู
มันซุกไม่ทัน
มันสุกไม่ทัน วันนี้นะคะเราก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมกันก่อนนะคะสำหรับ ตลาดกล้วยตากของเรานะคะ กล้วยตรงแบบนี้เลยนะคะนี่อู้ งามมากเลยนี่อู้ ผลิตภัณฑ์กล้วยตากของเรานะคะ นี่คือทีมงานหากล้วยพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมนะหากล้วยนะโอเค วันนี้นะคะเราจะเข้าป่าหากล้วยกันอีกแล้วนะคะทีมดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะ ถอยออกมาแล้วค่ะเอารถคันนี้ไปนะคะ ไปส่งกล้วยด้วยค่ะมาแล้วพี่น้ำนะคะโอ้โหสีเดียวกันเลย พี่น้ำนะคะมาแล้ว
ขนกล้วยกว่าลูก
ส่งกล้วยนะคะ วันนี้นะคะ กล้วยเรานะคะทำนะจากโดยพี่น้ำนะคะเนี่ย
นี่หยงนี่
เรา เราจะเข้าสวนกล้วยกันก็ จะเอากล้วยไปส่งลูกค้าด้วยนะคะนี่สำหรับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะกล้วยฉาบนะคะ
น้องนี่ยองน้องเนี่ย
อันนี้ สาขาสองนะคะโดยพี่น้ำนะคะ สาขาสอง โดยพี่น้ำนะคะนี่เราจะไปบุกสวนกล้วยกันวันนี้ก็เอากล้วยฉาบนะคะไปส่งลูกค้าด้วยค่ะ โอ้ทีมงานแล้วนะคะ เรื่องกล้วยๆนะคะสีส้มนะคะกล้วยๆนะคะ ทีมนี้นะคะอร่อยไม่เหมือนใครนะคะ นี่นะคะคนมาส่งกล้วยนะคะดูสิคะสาวออฟฟิศปีนขึ้นเลยรับเองเลยนะคะ ไปไหนลงไหน
ไปสระบุรีค่ะ
โอ
โอ้สระบุรีนะค
้
ส่งหมดเลยค่ะ
ะ สำหรับกล้วยเรานะคะผลิตภัณฑ์
กล้วยคอนบุรีไปสระบุรีแล้วครับ
อันนี้นะคะเรามาตะเวนหาซื้อกล้วยนะคะ ตรงไหนมีกล้วยเรารับหมดนะคะตอนนี้กำลังต่อรองราคาอยู่นะคะ
โว้ย โว้ย ลูกกล้วย
กล้วยอยู่ตรงไหนเรารับหมดนะคะ นู่นดม ดม นู่นไงป่ากล้วยนู่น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 เห็นไหมนู่น
อืม
นู่น
นี่
โอ้โหเดินไปไกลนะนี่ ไหวกันไหมนี่ ฮะ
ไหนดอกลงเขา เมื่อวานหยุดตัดหญ้าผักรุ่นโอ้โหรถซะเหมือนเขียงเลย
วันนี้ วันนี้เรา มาเดินหากล้วยกันนะคะ พอ เราจะทำ กล้วยกันเนี่ย
เอาไปทำอะไรกัน
กล้วยก็ไม่พอเนาะ
ก็ทำหลายอย่างกล้วยฉาบกล้วยอะไร
เออ อืม
กล้วยตากกล้วยอบกล้วยสติ๊กอ่ะ
อืม
ไม่ใหญ่รู้จักไหมกล้วยสติ๊ก
ไม่ได้ร่มเลือกใหญ่เลยเนี่ย
เอาจะเกี่ยว
ใหญ่
เขาเรียกใหญ่รุ่นใหญ่เองใหญ่ใบเอง
นะ น่า
เด็ก
<laughs>
น่า
ปีอ่ะ หกสิบเจ็ดแล้ว
นี่โอ
เออ
ใหญ่เรียก้ใหญ่ใบเอง
น่าแล้วน่าเออ
หน้าดิ
น่า น่าน่าไปขายกันไหนเนี่ย
อะไร
ขายกล้วยนี่ ไปขายของ
กล้วยนะโอ้เพราะว่า
นี่
ลูกเขาไปส่งพักก็ต้องจัดไปด้วย
อ๋อนี่นะคะ
ไปหน่อยก็ไปดอนแขน
เจ้าของสวนนะคะส่งตลาดสุรานะคะสุราที่เอ่ออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะนี่อันนี้คือสวนมะระเนาะ
เออ เออ
อันนี้เก็บเก็บหมดแล้วเนาะ
สวนมาละ เก็บหมดแล้ว
อันนี้จะปลูกอะไรต่อคะเนี่ย
อันนี้ก็ว่าจะลงแตง
อ๋อจะลงแตงแตงกวานะ
แตงล้าน
อ๋อแตงล้าน นี่นะคะ นาก็พาลงไปดูอันนี้ก็สวนลำไย
เรียน
สวนลำไย
ลำไยก็ทุเรียนปนกันมันโตนั่น
นู่นลำไยทุเรียนโอ้ บอกว่ามีนิดเดียวนะคะนี่น้าบอกว่ามีนิดเดียวแต่เดินกันโอ้โหเหงือกเลย <laughs> ยังไงเริ่ม
เนี่ย
มีนิดเดียว
เนี่ย
เหงือกเดินด้วยเหงือกแข็งเลย
นี่เดินงัวเนี่ยลงงัวเนี่ย
เฮ้ย
มีดมาจะจะคนเลย
เออ
ฮะ
มีด
เป็นไปไรไม่มีมีดแล้วก็งวยแล้วไง <laughs> นี่อันนี้นะคะ เราลุยสวนกล้วยนะคะ
ทำไมไม่เห็นได้เอามีดมากันสักคนอีกก็ได้
เอาไหนบอกว่ามาดู
ฮะ
นี่ก็ได้ เออก็
โอ้
ไหนว่ามาดู
นี่ไง
มันจะไปโอ้
โอ้
ถ้าเจ๊ว่าไม่เจ๊ฉันไม่เชื่อเจ๊ดอก
กล้วยสุกคาเครือนะคะ
ไม่เหลืองเลย
วันนี้นะคะพี่ฝนตะลุยสวนกล้วยนะคะ
ไม่ได้ลงมา
เป็นไงพี่น้ำ พี่น้ำ
เอาเลยเด้อ
เขาบอกกล้วยไม่แก่
แต่มันสุก
แต่มันสุก กล้วยไม่แก่นะคะแต่สุกพี่โดมว่าไงกล้วยไม่แก่แต่เป็นไง
มันสุกคาเครือสุกหาเครือ
สุก สุกคาเครือ นี่นะคะ คือกล้วยสุกคาเครือนะคะ นี่คือเป้าหมายของเราวันนี้นะคะเราตะลุยสวนกล้วยนะคะ กล้วยที่อยู่บริเวณ เอ่อใกล้ๆบ้านเรานะคะ ดินน้ำลมฝนขอ ซื้อหมดนะคะ นี่วันนี้ทั้งสองคนนะก็มาต่อรองกับน้านะคะที่ สวนกล้วยนี้นะคะ โอ้ วันนี้ เราขอตะลุยสวนกล้วยหน่อยนะคะ กล้วยเราไม่ค่อยได้ดูแลกันเนื่องจากว่า
แกไม่ไหมมันลูกกล้วยเนี่ยกล้วยแกนะมันซุกขาเครือมันมันหล่นมันเลยเหลือแต่เครือ
เออ ใช่ เนื่องจากว่า
มันซุกหมด
ไร่แกบอกว่ามีนิดเดียวแต่แต่ของในไร่เนี่ยเต็มไปหมดเลย วันนี้ เรามาหา
โอ้ยฮักฮักทุ่มฮักเร็ว
ไม่รู้แหละ วันนี้เรามาซื้อกล้วย เราไปหาอุปกรณ์มาตัดเองเลยล่ะนี่ <laughs> ดูพี่ลม ดูเด้อ อ่ะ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  อะไรเร็ว
นี่ก่อนนะ
มาแล้วมาแล้วปู กล้วยหนึ่งต้นช่วยกันสามคนนะคะ ได้มาแล้ว
เออมีนกเจาะด้วย
นี่
เห็นไหมฮ่าฮ่าตัวนี้
ได้ วันนี้นะคะรุยสวนกล้วยนะคะตัดกล้วยนะคะ น้าก็มาคุมเลยนะคะนี่ <laughs> มาคุมเนี่ยเจ้าของสวนนะคะนี่ <laughs> นี่มาแล้ว วันนี้เราก็ตะลุยสวนกล้วยกันนะคะเป็นไงอุดม ตัดไปให้หมดเลยเนาะสวนนี้มีอะไรตัดหมดเลย
เครือเดียว
เครือเดียว <laughs> โอ้โอ้ ไปดินดีน้ำดีนะคะที่อยู่ที่ บ้านมาบกาดนะคะตำบล โคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะอันนี้คือ สวนกล้วยนะคะต้นนี้ก็แก่นะคะนี่ เรามาดู
ฝั่งไหน
นู่น จริงๆลงทางนู่นก็ได้
เจ้าของสวนนะคะบอกว่า นางเอ้ยนายเอ้ยไปหากันเองเลย อืม อยากได้เครือไหนตัดเอาโลด อืม สวนกล้วยบ้านเรานะคะเราบ่อยแบบธรรมชาติกันนะคะ ไหนดมนี่
ต้นไหนก็ฟันเขาทิ้ง ต้นทุเรียน
ต้นอะไร
ต้นลำไยก็
ต้นลำไย
รากลำไยเขาทิ้ง
เราไม่รู้ละเราตัดกัน ดู ซาร่าขนมหวานก็มาเนี่ยดู มาหากันเองเลย โอ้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 มาแล้วไป ตัดอืม ก็ลุยสวนตัดกล้วยกันเลยนะคะลุยสวนตัดกล้วยกันเลย เป็นอะไรที่ ชอบ ได้ออกกำลังกายในวันหยุด เป็นไง ได้เหงื่อไหมวันหยุด
เก็บไว้ไหมเก็บไว้ที่
อันนั้นก็แก่ คืออันไหนแก่ก็ชี้เอาเลยพี่ลม มา
อ่าฝนไป
มาอันนี้พี่ฝนมา เดี๋ยว
ไหน
นี่ ซาร่าก็ชี้เอาเลยอยากได้เครือไหนเอาเลย ชี้เอาเลยนี่เครือนี่ก็แก่เนาะนี่
อืม
เอาไปเลยนี่
เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวไปเอาเองนี่ลงเอาดิ
เออเอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวไปเอา
ขี่โค
มา เอาวางตรงนี้
อันนี้นะ
โอเค
อันนี้ก็อันนี้
แน่เออ
มันไม่กี่เชื้อหรอกแต่ว่าเอ้ยมันไม่กี่หวีแต่ว่า
สองคนนะคะ
เออ
มันไม่ได้อยู่
นี่ product ใหม่ของเรานะคะบายซาร่านะคะ
แต่ก็อย่าไปตัดไอ้นี่ของแกมาก
เราเลือกสรรวัตถุดิบเป็นไง
เหมือนกับว่าถ้าไม่เกลียดจ้าก็อย่าตัดให้แกมาก
อืม นี่ นี่
อ่ะโอเคสองอันอ่ะ
มาเลือกสรร
เดี๋ยวเราจะเอาไอ้นี่ไป
มาเลือกสรรวัตถุดิบเองเลยเนาะเป็นไง
ถูกต้องค่ะ ต้องมาดูก่อน
เออ ต้องมาดูก่อน
ให้ได้ขนาดที่เราต้องการ
โอเคอืมนี่ค่ะ
มันต้องคัดตั้งแต่
ต้องคัดตั้งแต่
ตั้งแต่วัตถุดิบ
ตั้งแต่วัตถุดิบเลยเนาะ
ใช่
ไปถึง
ผลผลิตเราก็จะออกมาใช้ได้ใช่
ดี โอเค
ถูกใจลูกค้า
ถูกใจลูกค้านี่นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเลือกสรรวัตถุดิบเองนะคะสวนไหนเราก็ลุยเองนะคะ ได้กล้วยใหม่ๆนะคะนี่
หอบลงมา
เราไม่ได้ทำกันแบบอยู่แต่ใน บ้านนะคะ เราลุยสวนกันเลยค่ะนี่
อยากจะเอาถุงมือมาอย่างนะ
อากาศเย็นๆสบายๆ
หนักว่าเตียนด้วยนี่เนาะ
<laughs> เย็นไหม ถ้ามีแต่จักหลังจักจักตัวสองตัวเป็นไงวิ่งปลา
ลาบแล้วกู
ไหนพี่หัวเอาเครือนั่นมา
เออเดี๋ยวพี่เอาเครือนี่
มา เอามา
อุดมซัด ไหนเครือนี่เราให้ไป
เอาไปแล้ว
มันเครือน้อย
ฝั่งนู่นน่ะเห็น
แล้วจะเอาเครือพี่หัวเอาเครือนี่ไปใหญ่ แต่จะเอาสองเครือ
โอ
บวกสี่สิบสองบวก
้ดีนะคะนี่ เรามาถือ
เออสิบสอง
เรามาถือ
จ้า
ซื้อถึงสวน
ร้อยแปดสิบสี่
โอเคอันนี้
ยี่สิบห้าสี่สองร้อยสิบเจ็ด
ดีมากเลย
ไปขึ้นรถ
โอเคไป เอาเอาไปเก็บนะแล้วเจอกันฝั่งนู้นนะ
ไป
เออ ไปแล้ว ยายอายุหกสิบเจ็ดนะคะ
ใครก็เอาหัวปีก็เอาแต่จำเว้ย
ตัด ตัดกล้วยให้เองเลยนะคะนี่ดูนะคะนี่ดูนะคะ โอ้ดูนะคะความฉลาดของยายนะคะเนี่ย
วิธีการตัดกล้วย
ภูมิปัญญา วิธีการตัดกล้วยนะคะนี่โอ้โห อายุหกสิบเจ็ดปีนะคะนี่เพื่อนๆเอ้ยอายไหมนี่ <laughs> กลัว โอ้โห ชุบเลย ทำสวนนะคะแข็งแรงนะคะนี่ ใครอยากแข็งแรงอย่างยายนะคะ อย่างนี้เลย กินน้ำ มีบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศที่เราชอบ
เอ้ยไอ้ฝนดูไอ้ฝนมาดู
ดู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 นี่นี่นี่แหละค่ะสิ่งที่เราชอบเลยค่ะดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะพี่ลมเป็นไง โอ้ น้ำเย็นๆนะคะ น้ำใสๆไหลเย็นๆนะคะนี่นะคะ เป็นไงอุดม โอ้พาตะลุยป่าไอ้สวนกล้วยบันนี้เนาะ
อืม
เป็นไง
คุ้มค่าคุ้มค่า
น้ำเย็นๆ คุ้มค่าไหม
น้ำเย็นจ่อยเลยเฮ้ย
กลางดงพงป่าเขารำเนาไพรนี่เห็นไหมคะขออนุญาตนะคะ วันนี้ ตะลุยสวนกล้วย
ทีหลังต้องพามะลิมาดาเว้ย
เฮ้ยดูกล้วยทุกเกตดูกล้วยเกตเขานั่นเถอะไม่เหลืออะไรเลยโอ้ยหนู
เย็น
โยมมันจะกาดีใช่ไหม
อืม ฝนมันจะไม่จะล้างหนาเว้ย
สวัสดีค่ะอยู่กับพี่ฝนช่องดินน้ำลมฝนใจดีนะคะวันนี้กับเฮียอุดมนะคะตะลุยหากล้วยไปไปทำอะไรกัน ไปตาก
ไปทำผลิตภัณฑ์ของเรา
ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรานะคะกล้วยตากนะคะ
มีกล้วยตากกล้วยฉาบด้วยนี่คือดำ
กล้วยตากกล้วยฉาบนะคะวันนี้ตะลุยสวนกล้วยกันนะคะกับคุณยายคุณยายอะไรคะ คุณยายชื่ออะไร
คุณยายคุณยายวน
คุณยายวน
อืม
คุณยายวนนะคะวนวนวนนะคะวนไปวนมาก็รวยนะคะสวนกล้วยนะคะน้ำไหลๆน้ำใสๆ
ล่างหนาเลย
นี่นะคะ
เย็นจ่อยเลยแบบ
อืม
เย็นจ่อยเลยนะคะธรรมชาตินะคะธรรมชาติที่
อืม โอ้ยอยากให้มะลิมาเกิน
ที่เราสัมผัสได้นะคะดูดูนะคะ พี่ลม
อันที่บาท
โห
บาทเอาของที่บาทเดี๋ยวไปดูจะให้ดูข้าวกี่ละ
ก้อนหิน ก้อนหิน
อืม
โอ้โหยายทำไมน้ำดีแท้เนี่ย
เอาอีกแก
โอ้ฉันไม่เคยเห็นอย่างนี้ก็ไล่ฉันก็มีแต่ว่ามันลมฝนอย่างเงี้ยโอ้
เป็น แกให้กล้วยเลยนี่
พี่ลมหายหน่อยนั่นน่ะ
แกให้สามสิบบาทเดียวนี่ กล้วยบางทุกเลยเอาช่วยเจน เองเองจากว่า
นี่นะคะ
อันนั้น
พี่ลม
อืม
ดูป่ากล้วยเราจองหมดเลยนะ
นี่
อุดมจองหมดเลยนะ
เออ
ตรงนี้นะคะเป็นทรัพย์ของเรานะคะ คุณยายบอล ขอจองหมดเลยนะ
ฝน ฝนบอกพี่เกียรติเลยอ่ะไปเอาไอ้มะม่วงออกซะไปปลูกกล้วยดีกว่า
นี่ เออลูกเกียรติ
พี่เกียรติไปดูของสายฝนป่าม่วงเขา แม่คิดดูให้เขาเอาต้นไปเผาถ่านเขายังมีไปเอาอ่ะ
บูลลี่กันอยู่นะคะตอนนี้กำลังบูลลี่กันอยู่นะคะ
ผมพร้อมเกียรตินั่นแหละเต็มเลย
จะให้ปลูกกล้วยหมดแล้วนะคะ มะม่วงอะไรมะม่วงน้ำดอกไม้อะเอาออกให้หมดเลย
เออบอกว่าไม่
ปลูกกล้วยดีกว่าเนาะ
ห้าไร่เป็นไงเราเขาเนี่ยโอ้ยเอาไว้ให้นกกิน
ธรรมชาติแบบนี้นะคะเพื่อนๆถ้าอยากมาดูนะคะบ้านเรานะคะมาบกานะคะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ลงไปก็มี
ขอบคุณค่ะ
ร่อง
แล้ว
มีพี่เห็นมีแต่ พี่มีแต่ใบรอยพี่เสกใบคนงาน
พี่มีใบลอยพี่ มีมี
นี่
ไม่ใหญ่แกมีแอปหรอกเด้ไม่ใหญ่แกมีแอปด้วย
นี่ โอ
มีแอป้ แอปเป๋าตังค์แอปโอนเงิน ยายถามแอปอะไร
แอปอะไร
เดี๋ยวเกดทำแอป
ไม่รู้จักดอก
เยอะเยอะอย่างเยอะ
คุณ ดู คุณยายบอกแอปเป๋าตังแอปอะไร
ทำใส่ไปนี่
แอป เอ
แอปแล้วเอเอใส่มันอย่างงี้
อ แอปนี่เอาคุณยายทำดิทำดิแอปแอปเลยหน่อยเลย
เสสาวๆเขาจะสวยอะไรน้อย
ความสุขนะคะความสุขเล็กๆน้อยนะคะครอบครัวดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนนะคะ
อ่ะต้น